ก็เรียกได้ว no> ่าเป็นการประเดิมครั้งแรกบนหน้าจอใหญ่สุดๆไปเลยใช่แต่แนั้นอ่ะจะได้เห็นหน้าตัวเองออกลงหนังละอะไรนะแต่ละคนพวกเขารู้สึกได้อะไรแบบตื่นเต้นยังไงบ้างวันนี้เราจะได้ดูไปพร้อมๆกับแฟนแล้วก็พี่ๆสื่อด้วยก็จริงๆสื่อเต้นมากๆคือหนึ่งเลยเราจะได้ได้ยินเสียงฟีดแบ็กจริงๆจากผู้คนแล้วอะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เราทุกคนน่าจะรอกันมานานเพราะว่าเราทึ่งเพลงมากๆแล้วก็ อยากรู้ว่าเสียงตอบรับออกมาจะเป็นยังไงครับผมในการประเดิมออกไปครั้งแรกิมก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะก็ปีหนึ่งเนาะที่พวกเราทําเรื่องนี้กันมาก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันก็วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะได้ดูผลงานของพวกเราแล้วนะก็ตื่นเต้นนะคะครับก็ดีใจครับผมที่วันนี้นะครับก็จะได้ดู ตอนหนึ่งไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับก็นีอย่างที่บอกก็คือเราเนี่ยซึ่งฝึกซ้อมกันมาอย่างดีแน่นอนนะครับตอนหนึ่งตอนสองนะเออเรื่องพี่อะคะตื่นเต้นใหมเ่อี่เรื่อพี่เรื่อพี่ยัไงตื่นเต้นนตื่นเต้นมากค่ะที่จะได้เห็นแบบว่าซีรีส์ของละครของพวกเราออกแล้วของกับหลายๆคนด้วยเพราะว่า จริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาเวลาเราถ่ายอ่ะเราก็ไม่เคยดูตอนที่แบบตัดต่อเสร็จแล้วเนาะ<ช><ช>เพราะ<ช>ฉะนั้นก็เลยตื่นเต้นที่จะได้เห็นเป็นครั้งแรกมากๆเลยค่ะใช่ให<ช>้พกทุกคนเจรครับผมก็จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นมาเพราะว่า<ช>ครั้งนี้ก็เป็นเหมือนแบบคนของความพยายามของพวกเราทั้งคนทุกคนตลอดที่ผ่านมาว่าเราทุ่มเทไปเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงภาพที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นแบบภาพที่เราต้องการให้ทุกคนเห็นตอนที่เราแสดงออกไปหรือเปล่าวันนี้ก็จะเป็น ครั้งแรกที่เราจะได้เห็นตัวเองแบบจริงๆแล้วครับผมคดียงเข้ากล้ๆครับผมก็เหมือน,นทุกคนเลยครับตื่นเต้นมากครับก็อยากให้ดูว่าสิ่งที่พวกเราพยายามฝึกฝนมาเป็นปีๆนี่มันขนาดไหนครับ ผมว่าวันนี้เป็นวันที่ทั้งพวกเราแล้วก็ทุกคนรอคอยแหละมันเป็นโปรเจกที่ให้ทุกคนได้มาดูตอนแรกกับตอน2วัก่อนเนาะก็หวังว่าทุกคนจะพอใจนะครับกับสิ่งที่พวกเราทุ่มเทกันไปก็ฝากคอร์ดสกายด้วยนะครับผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้ผมคอร์ดสกายมันเป็นมากกว่าละครมันได้เห็นถึงความสามารถของเราแบบหลายคนมากๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นมันมากมันมากกว่าการแสดงอะครับก็อยากให้ทุกคนแบบ ตั้งใจดูเรื่องนี้กันด้วยนะเพราะว่าผู้คนในที่นี้ก็ตั้งใจฝึกซ้อมมากๆบางคนนี่คือก็เริ่มจากไม่มีพื้นฐานทั้งการร้องการเต้นเลยแล้วก็มาทําในซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ดีๆนะครับผมพี่อยากจะมอบใหบทุกคนครบทุกรสชาติแน่นอนครับ,รบรก็เรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องแรกๆของใครหลายๆคนในนี้นะครับก็เราต่างคนก็ต่างมาจากหลายๆเวทีมาจากหลายๆแต่บางคนก็มีประสบการณ์เรื่องการแสดงมาอยู่แล้วครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือรวบรวมเอา เด็กเด e กเจนทุกคนมาแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับว่าจะช่วยพวกเราด้วยนะครับแล้วก็หวองว่าจะชอบละครเรื่องนี้ครับบครคนอยากรู้เรื่องย่อของเรื่องนี้ละอารออเดสกายนักแสดงตัวอะไรอารแทออเดรสกายนะนรับก็คืออารทออเดสกายของเรานะครับก็เป็นพูดเกี่ยวกับกลุ่มคนที่มีความฝันกลุ่มหนึ่งนะครับผมที่ มีแพชชั่นในการร้องการเต้นการเปร์ฟอร์มนี้คือเราก็จะมีการแข่งขันในโรงเรียนเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง Max a c a d e m y หรือ f i r s t a c a d e m y ก็ตามที่เราตามหาความฝันกันซึ่งมันก็จะมีเรื่องของการร้องการเต้นอยู่ในทุกๆ E ีพอยู่แล้วเป็นการเปร์ฟอร์ม่างนี้ครับผมซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นในเรื่องของการร้องการเต้นเราก็จะมีเรื่องของครอบครัวดรามา่าเส้นทางของตัวละครเป็นอุปสรรคต่างๆที่แต่ละคนเนี่ยต้องเจอแล้วแต่ละคนก็มีเส้นทางที่ไม่เหมือนกันมีอุปสรรคที่ไม่เหมือนนกัน ก็ต้องให้ทุกคนรอติดตามว่าเส้นทางของอุปสรรคแต่ละคนเนี่ยจะไปทางไหนกันก็อยากปฝากทุกคนช่วยเชร์ด้วยครับผมครับ่องนี้มันจะพบรถยังไงบ้างส้อยพี่เขาฟังไปได้ไหมจ้ะไปเลย แต่ตัวละครแต่แต่ตัวละครแต่ละตัวก็จะมี objective ของตัวเองอครับแล้วก็จะมีเป้าหมายกันว่าแบบคนนี้อาจจะมีความต้องการแบบนี้แล้วก็ทําให้แบบขัดแย้งกับความต้องการของอีกคนหนึ่งหรือเปล่าแล้วกลายเป็นว่ามันมีการแข่งขันได้เห็นวิธีของการแข่งขันวิตีของตัวละครที่ทําไมตัวละครตัวนี้ถึงมีนิสัยแบบนี้หรือว่าถูกแบบบีบเบื้องหลังชาร์ดูซีน,บน,บน,บนแบบยังไงมาเติมโตมายังไงก็จะได้เห็นความกดดันหลายๆอย่างแล้วก็ได้เห็นถึงความรักมิตรภาพทั้งเพื่อนทั้งแบบในรูปแบบของความรักอะไร เกิดขึ้นด้วยครับผมว่าละครเรื่องนี้เรียกว่ามันหลากหลายลรมแบบโรลเลอร์โคสเตอร์ใช่มามันจะมีทั้งแบบอามีคลายเครียดแบบคอมเมดี้ก็มีโรแมนต์ก็มีการแข่งขันก็มีดราม่าก็มีเรื่องของครอบครัวก็มีผมรู้สึกว่ามันครบรถมากๆนะครับผม มีอะไรจะเสิร์ฟไหมครับอะเป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่บอยใครจะเป็นตัวแทนแล้วใครมีความในใจอออะร่วมงานกับพี่บอยผมว่าทุกคนน่าจะทุกคนน่าจะรู้ดีว่าพี่บอยเขาเป็นคนที่ละเอียดมากแล้วผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าพี่บอยเขาจะทำผลงานชิ้นนี้ออกมาคือเขาาไม่ปล่อยผ่านเลยบอกงี้แล้วดีกว่าทุกซีนทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตั้งใจการทามากแล้วก็บอกเลยว่าทุกซีนถ้า พี่บอยกำกับแทบ,บทุกซีนอยู่แล้วก็สนุกมากครับที่ได้ทำงานพี่บอยครับมันมีความเก่งไหมครับมันก็มี เฮ้ยช่วยแรกจริงว่าก็ก็จะปักสันลูกจะปักสันลูกเก่งไหมเราเก่งไหมก็ก็มีบ้างครับผมก็คือก็อยากทําในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดนี่กว่าครับผมว่ามันเกิดจากความแบบด้วยด้วยความคาดหวังของการอยากให้ซีรีส์มันออกมาดีด้วยทั้งตัวพวกเราด้วยทั้งตัวพี่บอยด้วยไงครับพวกเราเลยรู้สึกพยายามตั้งใจกับมันมากมันเลยเกิดเป็นความแบบกดดันเล็กๆน้อยๆก็เก่งแล้วก็ ผ่อนคลายกันหลังจากที่มันผ่านมาเรื่อยๆครับใช่แต่ทา้งนี้ตัวทีมเราตัวทั้งนี้อะไรครับไม่ผมจะบอกว่าจริงๆทํางานพี่บอยเป็นเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับเพราะว่าแล้วครับเขาทำทำงานพี่บอยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับเพราะว่าตอนเนี้ยพี่บอยเขาเวลาเราจะเข้าซีนแต่ละซีนนะครับเขาก็จะบอกว่าอ่ะ เราลองเล่นแบบนี้ดูไหมอัานไหนคุณลองแสดงแบบที่คุณคิดมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็<ช>ค่อนข้างที่จะเปิดพอสมควรเลยครับครับสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นผลดีต่อพวกเราเองใช่ก็จะบอกว่าท่าน,นี้ท่านั้นมันคือประสบการณ์ที่ดีมากๆคือ,อ,ค,อคือบางบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะเราเราคิดเราเตรียมมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาเสนอเขาซึ่งเขาก็จะคอยตบให้ว่าเออแบบไหนมันจะดีมันอยู่ในกรอบที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยกลายเป็นไฟแนลผล ผลลัพธ์ออกมาที่คนกำลังจะได้เห็นกันอะไรครับผมครับที่นู่นนี้จริงๆแล้วนอกจากมีเรื่องราวให้แฟนๆได้ติดตามก็ยังมีเพลงฮอลล์นะเพลงแรกก่อนที่รวมกับเพืออะไรคุณรู้เพลงอะไรก็ My First Love ใช่ยูอัลไม่เฟิร์สเลิฟค่ะก็เราก็ร้องด้วยกันทั้งหมด19บเคนเลยค่ะใช่ค่ร้องเพลงอะไรอะไรนะชื่อเพลงอะไรกันอ่ชืเพลงก็ชื่อเพลงครับก็เป็น Yo อัลไม่เฟิร์สเนะครับผมเป็นเพลง แรกของพวกเราทั้งหมดในคณะ the Sky แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของความฝันใช่แล้วใน MV เนี่ยเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับก็19คนนี้ค่อนข้างที่จะถ่าย MV มีกันวุ่นวายมากมากเลยบอกเลยแต่ว่าพอพอแต่พอ MV ออกมาแล้วผมรู้สึกว่าเออมันเห็นความน่ารักของทุกคนแล้วเห็นถึงตัวตนของทุกคนจริงๆครับผมที่แบบแล้วแต่ละคนก็มีความฝันเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออเอเรื่องเนี้ยเอ้เ MV เเรื่องเนี้ยครับเป็นเป็นอะไรที่ถ้าได้ฟังอ่ะครับก็น่าจะ น่าจะเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนได้ในการทำงานก็อย่างที่ได้มาหลอกวุ่นวายแค่ไหนว่าเราใส่แต่เช้าจนแบบเกือบห้าหมอีกวันใช่วันนั้เราเสร็จกี่โมงตีสามตีสามตีสามป็นไงสนุามคตีสามใหม่ได้แบบมาร้องมาเต้นกับเพื่อนนนอสนุกมากเลยค่ะไม่ก็สนุกเพราะว่าจริงๆเหมือนเราก็แบบได้มาเที่ยวเล่นด้วยเวลามากองได้เจอเพื่อนอะไรอย่างเี้ค่ะก็รู้สึกสนุกกับการทำงานในครั้งนี้มากๆเอ็นจอยค่ะมีปัง มีงี้บ้างนิดหน่อยมันมีกันได้มันมีกันได้เขาวันนั้นผมผมผมอยู่ไม่ดึกมากผมต้องบินไปจีนเมื่อไรครับเมื่อไรับกำลังใจให้น้องไว้ก่อนเนาะกำลังใจแล้วผมอยู่ดึกมากแล้วพี่วันนั้นถ่ายเสร็จแล้วเป็นวันที่ฝนตกหนักด้วยเราคือถึงแม้เลิกก่อนแล้วบางคนก็ยังต้องรอฝนใช่ไฟดับด้วยน้าท่วมด้วยหลายเหตุการณ์กันตีเท่าไหร่นะตีสาม จริงๆไม่ได้มีแค่เพลงเดียวนะครับจริงๆมีวันนี้ครับวันนี้หกโมงเย็นครับผมวันนีอีกเพลงหนึ่งครับชื่อว่าเพลงว่า Across the Sky ครับผมเป็นเพลงที่พวกผม3คนนะครับบอสเอิร์นมอนนะครับผมก็ได้ร้องนะครับเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทั้ง19คนครับในซีรีส์นะครับได้ร้องกันก็เป็นเพลงเกี่ยวกับก็บอกว่าไงดีอ่ะก็ให้เป็นให้กำลังใจก็ให้กำลังใจอีกแล้วนอกจากนี้ในเรื่องเดี๋ยวเราก็จะมีอีกหลากหลายเพลงเนาะให้ดูในเรื่องแล้วก็จะมีของน้องๆที่ใส่ก็ต่อไป ก็ค so well. ืออย่างที uh, ่ผมพูดเลยว่าในทุกๆตอนของเราเนี่ยแทบจะมีการร้องการเต้นผสมอยู่ในนั้นคือเรียกได้ว่ามีการเพอร์ฟอร์แมนซ์แทบจะทุก EP เลยดีกว่าครับผมซึ่งแน่นอนว่าทุกตอนเนี่ยมีเพลงเพราะให้เราฟังแน่นอนครับนอกจากนี้ทุกคนก็ยังมีรายการอะไรให้ไปดูแบบไลฟ์สไตล์ทุกคนด้วยรายการนั้นชื่อว่าไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ครับผมเป็นยังไงบ้างกับ EP ต่างๆที่ผ่านมาสบายๆไปกันไหมล่ะบอกดูกันเนี่ยวุ่นวายเรียเรียวเกินเรีวเกินใช่ไหมสุด คือคือคือตอนถ่ายตอนแรกเราก็ก็คิดว่าจะมีเกรงเกรงกันบ้างแต่ว่าอย่างหลังหลังจากที่ทุกคนได้เห็นอีพีที่4เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเิ่มเป็นความธรรมชาติของพวกเราจริงๆแล้วเิ่มเป็นเนเจอร์แล้วจริงๆก็ธรรมชาติตั้งแต่อีพีหนึ่งแล้วใช่ใช่คืตัวผมเอธรรมชาติแต่ยังไม่เปิดกล้องเลยครับ่แผมชอบนะผมชอบนะเราได้ไปอยู่ด้วยกันตั้งแต่สามวันจริงใช่เราได้เห็นแบบ มุมบางมุมที่เราอาจจะไม่เคยเห็นกันในละครก็มีก็มีเสียน้ำตาบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยอันนี้คือสปอยล์ือเปล่าคำนี่ยไม่เคยสปอยล์สุดท้ายสปอยล์อะไรแต่พอคนบอกนะเขาแต่งหน้ามาทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าจริงๆรัดฟ้ารับฟาซมันก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่จะทำให้รู้จักพวกเรามากขึ้นนะครับผมครับแล้วสำหรับใครนะครับที่อยากดูนะครับตอนนี้ก็ออนสามารถไปดูเบื้องหลังได้นะครับที่ YouTube One Connection นะครับใช่ครับอันนี้ฝากหน่อยฝากละครหน่อยที่จะออนแอร์แล้ว ก็ฝากด้วยนะครับละครของเรา Across the Sky รักฟาล่าฝันก็พวกเราทุกคนเต็มที่มากๆในฐานะนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ให้ฟีดแบ็ของพวกเรานะครับผมพวกเราตุ้มเพันมากๆแล้วก็ตื่นเต้นรอฟีดแบ็กจากทุกคนไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับใช่แล้วก็จริงๆเรามีช่องทางออฟฟิเชียลด้วยนะคะมี3ช่องทางครับผมก็จะเป็น a c r o s the Sky อเคครับผม ช่องทางออฟฟิเชียลนะครับผมก็จะเป็น a c า o ีส The ที y TH นะครับผมทั้งสามช่องทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Twitter, TikTok, แลวก็ Instagram ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเวลาเราได้ดูกันแล้วเนี่ยอย่าลืมมาใส่เล่นแฮชแท็กกันด้วยใช่นี่ก็สำคัญมากๆเลยเราจะได้ไปตั้งตามอ่านแฮชแท็กว่าทุกคนชอบซีไหนแล้วก็รู้สึกยังไงกับซีวีเอ้ยละคอนเรื่องนี้นะครับผมจะได้รู้ว่าทุกคนมีฟีดแบ็กยังไงกับเรา